โอ้โห ดูนะครับสีสัน แล้วมันจะเข้ากันกับหมูสามชั้น ข้าวร้อนๆเดี๋ยวชิมตอนนี้เดี๋ยวน้ำลายไหลกันนะไม่ต้องชิมข้าวให้ดูแล้วกัน แกงฟักทองหมูสามชั้น
อร่อยที่สุดในสามโลก
สวัสดีครับ เอฟ ซี และเพื่อนๆใน Facebook แล้วก็เพื่อนมังกรไฟครับผมก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับผมประกิตครับผม
หญิงค่ะ
ก็เหมือนเดิมครับกลับมาทำกับข้าวสไตล์คนเชียร์บอลนะครับสไตล์บ้านๆวันนี้นี่ วันนั้นไปต่างจังหวัดมาก็ของฝากจากต่างจังหวัดก็นี่ ฟักทอง ก็เลยไม่ได้กินนานละ วันนี้จะทำเมนูเลยเมนูนี้อร่อยนะครับแต่คนไม่ค่อยได้ทำกินนะครับ แกงฟักทองนะครับแกงฟักทองใส่หมูสามชั้นนะครับหมูสามชั้นนะครับอันเนี้ย เข้ากันมากเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับให้กำลังใจกันนะครับดูกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูเครื่องปรุงกันเลยจะไม่เสียเวลาในคลิปมันยาวนะครับผมไปเลย ครับเครื่องปรุงแน่นอนแกงฟักทองหมูสามชั้น ก็ต้องมีนะครับฟักทองนี่หั่นมาละใช้เจ็ดร้อยกรัมนะครับใช้ประมาณเจ็ดร้อยกรัมหั่นชิ้น พอดีคำนะครับผม แล้วก็ หมูสามชั้นก็หั่นมาละอันนี้ใช้สามร้อยกรัมนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวกะทิหัวกะทินี่ใช้ห้าร้อยกรัม นะครับอันนี้ก็เป็นหางกะทิหางกะทินี่ใช้คือท่วมใช้ใช้ท่วมท่วมผักท่วมหมูนะครับผมแล้วก็เป็น พริกแกงเผ็ดหนึ่งร้อยกรัมอันนี้ก็ใบโหระพานี่ก็เป็นพริกแดงจินดาผ่าซีกนะครับนี่ก็น้ำมันหอยสามช้อนโต๊ะ แล้วก็อันนี้เป็นผงชูรสนะครับไม่ใส่ก็ได้ตามชอบอันนี้นะครับนี่ตามชอบแล้วก็เกลือป่นอันนี้ ที่หนึ่งช้อนชาก่อนแล้วก็ต้องชิมเพราะว่าบางทีพริกแกงเราซื้อมาครับต้องชิมก่อนเรื่องปรุงรสนะครับโอเคก็ไปแกงกันเลย ครับเราก็เริ่มกันก็คือ หัวกะทิห้าร้อยกรัมเราก็ใส่ไปเลย ก็เคี่ยวให้แตกมันแต่ถ้าบางคนไม่ชอบกินมันเยอะก็ไม่ต้องเคี่ยวแตกมันเอาแค่เดือด เกือบแตกมันพอนะครับ หลังจากกะทิแตกมันละอันนี้ผมไม่ใช้แตกมันเยอะนะครับใช้นิดหน่อยเพราะมันนะครับแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมพริกแกงก็ใส่ไปผัดพร้อมน้ำมันหอยเลยนะครับตรงนี้ เราต้องผัดให้พริกแกงหอม แกงน้ำแกงเราถึงจะหอมอร่อยนะครับผม ครับหลังจากเราผัดมาจนพริกแกงหอมแล้ว นะครับ เราก็เอาหมูสามชั้น นะครับลงไปผัด ตรงนี้เราจะใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชาเลยนะครับผมแล้วก็ ผงชูรสเลย ผัดให้หมูสลดตัวก่อนค่อยใส่ผักนะครับผม หลังจากหมูเราผัดมาสลดตัวแล้วนะครับ เราก็ใส่ฟักทองลงไปเลยผัดเลย นะครับฟักทอง ผัดฟักทองให้เข้ากับพริกแกงก่อนนะครับ นี่หลังจากผัดฟักทองให้เข้ากับพริกแกงแล้ว หางกะทิ นะครับ อันนี้ก็ใส่ให้ท่วม นะครับหรือใครชอบน้ำเยอะก็จะใส่เยอะกว่านั้นก็ได้นะครับผม อันนี้ผมกะไว้พอดีแล้วนะครับที่ผมกะไว้พอดีแล้วผมจะใส่หมดเลย นะครับผม หลังจากนั้นก็ปิดฝาตุ๋นไปก็ประมาณสิบห้านาทีฟักทองสุกก็โอเคเดี๋ยวมาปรุงรสอีกทีชิมรสปรุงรสกันอีกทีหนึ่งนะครับผม หลังจากเราเคี่ยวมาประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ก็เมื่อกี้เช็คดูแล้ว ฟักทองมันสุกแล้วก็โอเคแล้วนะครับก็สุกแล้วแล้ว เราก็มาชิมรสกันนิดนึงนะครับ มันก็ขาดความเค็มไปนิดเดียวนะครับเมื่อกี้เติมไปหนึ่งช้อนชาแล้ว เพิ่มอีก หนึ่งช้อนชานะครับผม ก็น่าจะพอดีแล้วก็ เติมนี่ไปเลยพริกแดงนะครับ พริกแดง แล้วก็ ใบโหระพา นะครับใส่หมดเลย แล้วเราก็ปิดไฟแค่นี้ก็โอเคเลยเดี๋ยวก็ ตักชิมกันได้เลย ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ แกงฟักทองหมูสามชั้นนะครับผมนี่ โอ้โห ดูนะครับสีสัน ยั่วน้ำลาย รอไม่ได้ละต้องไปชิมกันเลยนะครับ ก็เรียบร้อยสำหรับเมนู กับข้าววันนี้ เมนู ของชอบของที่บ้านนะครับแกงฟักทอง หมูสามชั้น ปกติแล้วต้องข้าวสวยร้อนๆแต่วันนี้ชิมให้ดูก่อนนะครับเอาชิมชิมรสชาติกันก่อนมาอวดเรื่องรสชาติกันก่อนนะครับก็ชิมกันเลย ก็อย่าลืมเรื่องช้อนกลางนะครับ โควิดยังไม่หมดไปนะครับอย่ากาดตก โอเคเลย แล้วก็เนื้อฟักทองมันๆด้วยนะครับถ้าเนื้อไม่ดีก็เราต้องเลือกเนื้อดีๆด้วยนะครับแกงเนี้ยถึงจะอร่อยแล้วมันจะเข้ากันกับหมูสามชั้น นะครับนั่นนี่แหละถึงบอกว่า เดี๋ยวต้องรีบไปละข้าวร้อนๆเดี๋ยวชิมตอนนี้เดี๋ยวน้ำลายไหลกันนะไม่ต้องกินข้าวให้ดูแล้วกันนะครับก็เอามาฝากกันนะครับอันนี้เมนูไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยทำทานกันแต่อร่อยนะครับ ก็อย่าลืมครับชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแนะนำเพื่อนด้วยวันนี้ผมสองคนต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ